พิมพ์จนกว่าจะลงแรง
Your tower has been destroyed.
ลำจนลงแรงได้ น่าจะหลายเดือนอยู่นะ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ก็เล่นกับบอทนะ เพราะว่าถ้าเล่นกับคนไม่ไหวแน่ ลอง1-1กับช่องที่มีนามว่า ซุปหัวลิงแล้วนะ ช่องนั้นเขาเป็นเมนฟอร์เรน
You have defeated an enemy.
แต่ละกันผมก็ไม่ใช่เมนฟอร์เรนที่จะเล่นฟอร์เรนอีก
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ขนาดดอกยังตีว้าวอะคิดดู ขนาดไม่ใช่เมนก็ยังเล่นได้ดีพอสมควรเลย
Defeated an enemy.
มันก็ลำติดกับขัดนะ
Destroyed a tower.
เก้าทิศยก
Your tower has been destroyed.
เจนหน้าบุกบ้านกู ไม่มีนะครับผมนะการ
Your
ความมั่นจงมั่นใจอะไรเนี่ย
Ultimate.
ฮะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ขอให้โชคเข้าข้างข้าเก้าทิศยกจ้วงแทงขอให้โชคเข้าข้าง
Onslaught.
เก้าทิศยกจ้วงแทง
ตอนนี้ผมก็กำลังฝึกลำกับคีปกับคน
เก้าทิศยกจ้วงแทงอย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
ใครรอคลิปฟรีไฟก็เสียใจด้วยนะครับ รอซีซั่นหน้าเลย
ลุยแล้วนะ
What?
An enemy has been defeated.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has Destroyed.
ว้าว
Dominate. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เอาละครับผม ก็จะฟาร์มเรื่อยๆหาของนะ เห็นผมลำกะกะก็ขอโทษนะ เพราะว่าผมก็ฝึกลำอยู่
Your team has destroyed a tower.
ถ้าผมลำกับคนมันก็แปลกว่ะ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
คนที่เขาฝึกลำฟอเรนเขาก็ต้อง มันมองไม่เห็นดอกเลย เฮ้ย อย่าบอกนะ
ไม่ดีเลยนะ มาดวลกับข้า
Mega Mega kill
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
ใครเห็นเมื่อกี้ก็ว่าตาย ใครเห็นก็ว่าตาย เลือด low จัดเลยเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้เลือดโคตร low เลือด low จัด
ขอให้โชคเข้าข้าง
ว้าว
Onslaught. Ally has been defeated.
ก็กระตุกเมื่อกี้มัน
Enemy
ทำอะไรเพื่อนว้าที่จงจริงไกลาตาเด็กกงกงไกลลาตา มันไม่ไหวครับ โอ้โหแม่งผลัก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 ยัดเลย โอ้ยเป็นคนจริงยีน่าแม่ง ผลักจัดเลย แล้วคุณคิดว่าทำไมผมไม่ออก กินหน้ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ผมจะออกไก่ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ คุณเห็นไอ้พวกนี้ไหม นั่นแหละ แล้วมันตีเลือดผมเด้งรัวๆน่ะนั่นแหละประเด็น ที่ผมควรต้องออกไก่อามาใช้ ผมก็ไม่รู้นะเป็นไรเพราะว่าผมโดนตีปุ๊บเลือดผมขึ้นรัวๆ เอาอะไรว่ากดผิดช่างแม่ง อยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยไปหาไก่ก็เผือกโอบลองอบอบก็เลยไปยกแม่งเลย โคตรหนืด เดินโคตรช้าเลย
ขอให้โชคเข้าข้าง
ลอง
You have defeated an enemy.
ทูเช่
ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึงตึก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 ตึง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  ตึงตึกตึกตึงตึกตึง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 
หญิง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตึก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 ตึงตึง
Destroyed a tower.
ตึงตึงตึกตึกตึงตึง
Enemy has been defeated. Onslaught.
ตึงตึกตึกตึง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 
An enemy has been defeated.
ผมอาจจะลนแต่ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบที่คุณคิด ผมอาจจะลนแต่ผมก็ไม่ใช่คนชั่วนะครับ การรำของผมนั้น วันที่ผมมาดูผมมาสักพักเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยไป ฝั่งเลสเลยเพราะอะไรไหม ผมไม่ค่อยอยากไปเลสสักเท่าไหร่
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ไม่ได้สนใจแมปผมไม่ได้ดูแมปด้วยตอนนี้ อยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยไปหาไต้กบ
สอง
รอผมสักแป๊บหนึ่งนะ กำลังนั่งลำ เพื่อฝึกไปในตัว ผมก็อาจจะลำได้ไม่ช่ำมากสักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับผมค่อนข้างในระดับหนึ่ง อยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยไปหาไต่กบ
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
แลกมาได้ครับผมคนละตัว
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
ข้างกระตุก มันกระตุกเพราะว่าพื้นที่มันก็จะเต็มเหมือนกัน คลิปนี้ ขอให้คนที่อยากดู Free Fire ผมได้เลิกเล่นไปแล้วนะ ซึ่งจะเล่นอีกทีตอนซีซั่นหน้าเลยแหละ เฮ้ยรอเลี้ยวเก็บเอส What? โอ้กอดกอดกอด อยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยไป ปิ้ว ปิ้ว ตีก็ไม่ตายเหลือเชื่อลำโคตรนานตีมันเขาไม่ตาย ผมไม่ได้ห้อย damage เลยผมห้อยแต่ดาบดูดเลือด เขาจะใช้ตามก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่ผม จะบอกต่อไปนี้ว่า จงอย่าใช้เย็นอาจจะดีกว่า เลือดเหลือกว่า 50% โอเค โหเกิน50วิรอเลี้ยว ผมน่าจะเกิดทันไล่ฝูงเนี่ยตายเนี่ยถ้ามันไม่กลับอ่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ชิงชิงช้างชิงชิงชิงช้าง บอกว่า ให้ ให้ damage ไว้ชิ้นหนึ่ง
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เพื่อความที่มันจะรำแรงด้วยนะ เพราะว่าถ้าอึดอย่างเดียวเนี่ยรำเขาก็ตายยาก ตายยากสูบหน่อไม้กันเลยไป 1,800 ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
An enemy has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง ว้าว ก้าวชิดยกจ้วงแทง
มาดูกันผมว่าตัวนั้นเนี่ยสองตัวใช่ปะ ดูกันผมที่ผมนั้นเลือดไม่เต็ม
ทำให้เสียบรรยากาศ
อะไรของ
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
An enemy has been defeated.
30 คิว
หนึ่ง ท่านหญิง ฝีปากของท่านช่าง
กินหน้าวัดป่าเมซอน ซอน ซอน แล้วก็ซอนเข้าไป กินหน้าวัดป่าอเมซอน ก็เลยคนไป หลวงปู่อยู่หน้าวัดป่าอเมซอน คอนละปะตูลาปูลา ลาปูลาบูบูลาบูลาลาบูบู บูลาลาบูบูบาบูบาบู ลาบูบู กา